สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีมังกรทุกท่านค่ะมารับฟังกันค่ะดาวอังคารย้ายรอบนี้นะคะท่านจะดวงดีด้านใดแต่บอกตรงนี้ให้ท่านนั้นได้อบอุ่นใจเลยนะคะว่าดาวอังคารย้ายรอบนี้ไม่น่ากลัวสำหรับตัวท่านเลยเพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นดาวจะนำสิ่งดีๆมาให้นะคะมีเรื่องราวน่ายินดีเกิดขึ้นกับตัวท่านในช่วงระยะเวลานี้แต่ว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่านด้านใดบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะดาวอังคารจะย้ายในวันที่สิบสามกรกฎาคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะดาวอังคารนะคะเป็นดาวที่ย้ายที่ใดชาวราศีมังกรนะคะจะกลัวเพราะว่า มักจะเกิดความวุ่นวายมีเรื่องยุ่งๆเข้ามาทุกครั้งการงานจะดีกับมีปัญหานะคะในช่วงที่ผ่านมานะแต่ว่าการที่ดาวอังคารย้ายรอบนี้นะคะ จะนะจะส่งผลดีต่อตัวท่านจะนำข่าวดีและโชคลาภมาให้กับชาวราศีมังกรค่ะส่งผลให้ดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะคะในช่วงระยะเวลานี้ยังมีดาวอีกหลายดวงที่ย้ายไล่ๆกันและจะมาส่งผลดีเสริมดาวอังคารเข้าไปอีกนะคะและที่สำคัญเป็นช่วงที่คนรอบข้าง ทั้งบุตรหลานคู่ครองคนรักญาติผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งที่บ้านและที่ทำงาน หรือแม้แต่เพื่อน ที่ทำงานหรือคนที่ เป็นหุ้นส่วน เพื่อนนะคะจะให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้นเขาจะทำให้ท่านนั้น มีรอยยิ้มมีความสุขเขาจะให้โชคให้ลาภลูกน้องบริวารสำหรับท่านใดที่มีลูกน้องบริวารนะคะ จะทำตามคำสั่งท่านได้ดีขึ้นมีสติมีสมาธิมากขึ้นสั่งการสั่งงานไปแล้วก็สามารถทำตามที่ท่านสั่งได้ดีที่ผ่านมาสั่งอีกอย่างทำอีกอย่างท่านต้องตามแก้ไขแต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้ลูกน้องบริวารจะช่วยเหลืองานท่านได้ดีขึ้นนะคะส่งผลให้ท่านมีความรู้สึกว่าโล่งอกโล่งใจกับลูกน้องบริวารและคนรอบข้างได้มากขึ้นเพื่อนร่วมงานก็กลับมาช่วยเหลือดีคู่ครองคนรักจะกลับมาให้การช่วยเหลือท่านได้มากขึ้นมีกำลังในการช่วยเหลือท่าน คอยช่วยเหลือเวลาที่ท่านติดขัดมีปัญหาคอยให้กำลังใจในวันที่ท่านมีความรู้สึกว่าเออเริ่มเหนื่อยนะหลายเรื่องที่ท่านค่อนข้าง อึดอัดใจในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาช่วงนี้ท่านจะสบายใจมากขึ้นไม่ค่อยมีเรื่องให้ท่านต้องเครียดและวิตกกังวลใจมากเหมือนที่ผ่านมาและสิ่งหนึ่งที่ท่านจะสัมผัสได้เลยนั่นก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะรายรับของท่านนั้นเข้ามามากขึ้น ท่านจะสังเกตได้เลยว่าท่านมีกินมีใช้ คล่องมือขึ้น บางอย่างไม่ได้ คิดบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้มามีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงด้วยนะคะ งานบางครั้ง ท่านตั้งเป้าหมายไว้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากการทำงานในช่วงระยะเวลานี้แต่เอาเข้าจริงๆท่านทำได้ถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้สมมุตินะคะคือพูดได้ง่ายวางแผนเอาไว้แค่นี้กลับได้เกินเป้าหมายและที่ผ่านมานะคะ คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือท่านนั้นบอกได้เลยค่ะว่ามีน้อยมาก แถมไม่ช่วยเหลือแล้วยังคอยกลั่นแกล้งรังแกนินทาลับหลังพูดจาทำให้ท่านนั้น ต้องเสียใจพูดบั่นทอนจิตใจท้าทายนะคะแต่หลังจากที่ดาวอังคารย้ายรอบนี้คนจะเมตตาคนเข้าหาใครที่ไม่ชอบหน้าท่านจะกลับมาทำดีและพูดดีด้วยท่านจะมีคนดีมีกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือคนที่อยู่รอบข้างจะทำให้ท่านนั้นมีความสุขมากขึ้นถามว่ามีเรื่องดีๆเพียงอย่างเดียวใช่ไหมมีอุปสรรคและปัญหาเข้ามาบ้างไหมมีตามปกติ แต่ปัญหาส่วนใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับท่านในช่วงระยะเวลาที่ดาวอังคารย้ายรอบนี้นะคะมักจะเป็นปัญหาที่ท่านแก้ไขได้ไวมีเรื่องที่ทำให้ท่านอึดอัดใจอยู่บ้างแต่ก็ถือว่าไม่หนักเหมือนช่วงที่ผ่านมา บางท่านคิดว่าเรื่องแค่นี้ปล่อยผ่านท่านจะมีอารมณ์แบบนี้เลยนะ ท่านใดที่เข้าหาธรรมะนะคะ เรื่องหยุมหยิมเข้ามาในช่วงนี้ท่านจะบอกเลยว่ามองข้ามไม่สนใจท่านจะใช้คำนี้เลยไม่เก็บมาใส่ใจ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้หากท่านติดขัดมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะบางเรื่องท่านไม่ได้ร้องขอแต่จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยหากท่านใดที่ทำงานประจำในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะสนุกกับการทำงานมากขึ้นมีความสุขกับการทำงานมากขึ้นไม่ค่อยมีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่ค่อยอยากจะลาออกจากงานเหมือนช่วงที่ผ่านมาพูดได้ง่ายตื่นนอนขึ้นมาก็อยากจะมาทำงานที่ผ่านมาอยากจะนอนอย่างเดียวไม่อยากทำอะไรละเบื่อเซ็ง บางท่านนะคะอยากจะลาออกจากงานวันละสามรอบแต่ในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าท่านนั้นดีขึ้นมีพลังในการทำงานเอาอยู่กับทุกๆปัญหาด้วยไอเดียใหม่ๆด้านการทำงานจะเข้ามาด้วยในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากท่านมั่นใจว่าท่านทำได้ให้ลงมือทำได้เลยนะคะถึงแม้ว่าการเริ่มต้นใหม่มันอาจจะเป็นการลองผิดลองถูกแต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่ง เข้าที่เข้าทางท่านจะสนุกกับสิ่งที่ท่านเริ่มต้นทำในช่วงนี้ค่ะเพราะว่าที่สำคัญสิ่งที่ท่านได้ทำในช่วงนี้จะช่วยส่งเสริมท่าน ทำให้ท่านนั้นมีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้นในภายภาคหน้าด้วยค้าขายในช่วงระยะเวลานี้พยายามกระตุ้นยอดขายนะคะให้ทำการตลาดเป็นระยะระยะยอดขายของท่านจะขายได้มากขึ้นมีดวงได้ออเดอร์ที่ท่านคาดไม่ถึงมันอาจจะเป็นการเหนื่อยมากหน่อยเพราะว่าจะเป็นการขายไปคิดหาไอเดียในการขายไปแต่บอกเลยว่าเมื่อท่านเห็น ยอดขายเห็นเงินเข้ามาในบัญชีท่านจะมีความรู้สึกว่ามันชื่นใจกับสิ่งที่ท่านได้ทุ่มเทนะคะที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ลูกค้าจะให้การช่วยเหลือช่วยอุดหนุนสินค้าเขาจะช่วยแชร์แนะนำกันปากต่อปากในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีมังกรท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานหาเงินเพิ่มขึ้นมีดวงได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆท่านจะเปิดตัวมากขึ้นจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยมักจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะจะมีการติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตาจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นและท่านมักจะมีไอเดียใหม่ๆด้านการทำงานเพิ่มขึ้นซึ่งเกิดจากการที่ท่านได้พูดคุยกับผู้คนที่ท่านได้ออกพบปะในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะได้สัมผัสกับสังคมที่แปลกใหม่ซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน การทำงานราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนหลังคอย support เป็นช่วงที่ไม่มีใครสามารถทำอะไรท่านได้ตรงกันข้ามหากท่านติดขัดมีปัญหาท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมา คนที่เขาจะเข้ามาช่วยเหลือท่านเขาก็จะมีกำลังในการช่วยเหลือสิ่งดีๆจะเข้ามาหาท่านโดยเฉพาะคำว่าโชคลาภในช่วงระยะเวลานี้มีเข้ามาแน่นอนแต่จะเป็นด้านใดเท่านั้นเองบุตรหลานคู่ครองคนรักเพื่อนๆจะให้โชคให้ลาภนำสิ่งดีๆมาให้แต่อยากจะขอเตือนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้อยากให้ท่านนั้นมีสติให้มากๆระมัดระวังและควบคุมอารมณ์ให้ได้ใจเย็นๆอย่าใจร้อนวู่วามระมัดระวังคำพูดให้พูดก่อนคิดเสมอ อารมณ์ของท่านในช่วงระยะเวลานี้บางวันก็อารมณ์ดีๆแต่อยู่ดีๆอารมณ์ก็หงุดหงิดง่ายขึ้นมาเหมือนกันฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังนะคะจะทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบข้างให้ท่านระวังให้มากๆในสิ่งที่เตือนเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างดวงดีอย่าให้ความใจร้อนหัวร้อนมาเป็นอุปสรรคให้ท่านนั้น มุ่งมั่นทำงานหาเงินจะดีกว่าช่วงดวงเหนื่อยแต่ดีอย่าอยู่นิ่งๆอย่าอยู่เฉยๆอยากทำอะไรให้ลงมือทำอยากได้งานอยากได้เงินท่านจะต้องลงมือทำนะคะที่ต้องใช้คำว่าเหนื่อยก็เพราะว่าท่านจะมีงานให้ทำเพิ่มมากขึ้น เดินทางบ่อยขึ้นและท่านจะมีโชคลาภจากการเดินทางมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบคนอยากเข้าหาช่วงนี้คุยกับใครเขาก็รักและเมตตารู้สึกดีนะคะ ที่สำคัญหากท่านใดที่พื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบางท่านจะได้เริ่มต้นใหม่ได้ทำงานใหม่กับบริษัทใหม่หรือว่าได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่ท่านอยากทำมานานขอเพียงอย่างเดียวอย่าได้ประมาทจะทำอะไรก็ตามให้ท่านนั้นมีสติอยู่ตลอดเวลาหากจะต้องตัดสินใจอะไรก็ตามคิดให้ดีๆคิดให้ละเอียดรอบคอบคิดให้รอบด้านแล้วค่อยตัดสินใจอย่าตัดสินใจเร็วจนเกินไปให้รักเดียวใจเดียวนะคะอย่าทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ไม่เช่นนั้นท่านจะวุ่นวายพอสมควรหากท่านนั้นมีใจ แบ่งใจไปรักคนอื่นไปชอบคนอื่นทั้งๆที่ตัวเองมีคู่หรือว่ามีคนคุยอยู่แล้วนะคะช่วงนี้คนบางคนยังคอยสร้างปัญหาแต่ก็ถือว่าท่านจะรับมือได้ จะทำอะไรก็ตามขออย่างเดียวอย่าคิดเร็วทำเร็ว คิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจโดยภาพรวมดาวอังคารย้ายรอบนี้นะคะดวงค่อนข้างที่จะโดดเด่นแต่ให้ระวังอารมณ์และคำพูดให้มากๆก็พอระวังจะทะเลาะกับญาติผู้ใหญ่ทั้งที่บ้านและที่ทำงานนะคะข้าขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ